สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Valencia Town เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นบน PC ต้องไปขอ whitelist กับแอดมินที่ใต้คลิปนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กใหม่ทุกคนนะที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ จะได้รับตังค์ทันทีเลยนะ ถึง 5,000 เลยนะครับ และเราก็ต้องมารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับ แจกตังค์อีก 10,000นะครับ แล้วก็แจกกาชาปอง 10 อันและรถ FCR 901 คันด้วยนะครับ และยังไม่หมดนะครับ ของแจกในเซิร์ฟนี้เยอะมากๆเลยนะครับ มีตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้มีรูปปั้น Big Smoke ในตำนานอยู่ด้วยนะครับ อย่าลืมมากด N นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าวาเลนเซียนะครับด้วยมันจะต้องเขียนตามนี้เลยนะครับ จะเป็นชื่อของเซิร์ฟนะครับ ก็พิมพ์แบบนี้นะครับ เหมือนกับด้านล่างนะก็เขียนง่ายๆนะครับ แล้วก็กดตกลง เราจะได้รับตังค์อีก 3,000 ได้กล่องตีอาวุธ 1 อัน และกาชาปองเพิ่มอีก 2 ลูกนะครับ นี่ส่วนกาชาปองที่เราได้มานะ ตอนนี้อยู่ที่ 12 ลูกแล้วนะเราก็มาเปิดตรงนี้เลยนี่กดเปิดนะครับ แล้วก็กด Open ได้เลย ของที่เราจะได้รับนะ ก็จะเป็นกล่องงานขาวกับงานดำนะ มันจะสุ่มให้เรานะครับ แล้วก็จะมีกล่องตีอาวุธด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวนะครับเซิร์ฟนี้นี่เลยครับ เราได้กล่องงานดำมาว่ะ <laughs> กล่องงานดำนะ เดี๋ยวมาเปิดดูนี่ไง เปิดดูกดตัว Y นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Inventory นะ หรือว่ากระเป๋านะครับ แล้วก็เปิดกล่องงานดำฟึบได้อะไรเนี่ย กดใช้ เฮ้ย ได้ปูน 10 อันเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ไปจกเลยนะครับ ตอนนี้มีปูน 10 อันแล้วนะครับ แล้วก็รถที่แจกนะครับ ก็จะเป็น FCR 900 คันนี้เลยนะครับ นี่เราสามารถที่จะขับคันนี้ออกไปลุยในเซิร์ฟได้เลยนะครับ และในกล่องกาชาปองเมื่อกี้นะครับ ที่เราได้มา 12 กล่องนะนี่เลย เราได้มา 12 กล่องตอนที่เราเปิดได้นะ บางครั้งเราอาจจะเปิดได้กล่องตีอาวุธนะครับ และกล่องตีอาวุธพวกนี้นะครับ มันก็จะมีวัตถุดิบของการตีอาวุธชิ้นนั้นๆมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูนะสมมุติว่าผมได้มา1กล่องนะสมมุตินะกล่องตีอาวุธ1กล่องเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็กดใช้ปกติเนี่ยนะครับ นี่เลย ตอนนี้ผมได้กล่องตีอาวุธไม้กอล์ฟมานะครับ แล้วผมก็เปิดกระเป๋าอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็เปิดกล่องตีอาวุธไม้กอล์ฟตรงนี้นะพอเรากดใช้นะครับ เราจะได้ต้องเอ้ยเดี๋ยวได้ตังค์130,000นะครับ แล้วก็ได้ปูนเพชรฟ้าเพชรแดงนะครับ นี่เลยได้โคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบในการตีไม้กอล์ฟมันเองครับเฮ้ยเจ๋งมากๆเลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีกล่องปั๊มยาด้วยนะครับ พอเรากดปั๊มยาแล้วเราสามารถที่จะวิ่งได้ด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้เฟี้ยวมานะ ก็คือปกติแล้วตอนที่เราปั๊มยานะ มันก็จะนั่งอยู่เฉยๆนะ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะสามารถที่จะวิ่งไปปั๊มยาได้ด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้จุดตีอาวุธนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือบ่อน้ำผีนะ <laughs> มีผีหรือเปล่าเนี่ยด้านล่างเนี่ยเรามาตีอาวุธตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยมันก็จะมีจุดตีอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับ และเมื่อกี้สนับเนาะนี่เลยสนับมือนะครับ มันก็จะมีวัตถุดิบตามนี้นะครับ นี่เลยครับมันก็จะเป็นวัตถุดิบในการตีอาวุธนี่แหละนะที่เราได้มานะครับเพราะว่าเฮ้ยเราน่าจะตีได้พอดีเลยนะเนี่ยนี่ไง แล้วก็ตังเราก็เหลือเยอะๆเลยนะ ลองตีดูดิโอกาสตีติดแค่ 25% เองนะครับโอกาส 25% นะก็บางครั้งเราอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับนี่เลยโอ้โหทำไมโชคร้ายเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว ตี3ครั้งได้เลยนะครับเนี่ยใส่โชว์เลยแล้วกันนะว่าได้จริง นี่สนับมือนี่ไง ว้าได้สนับมือมานะครับเนี่ยโอ้โหแบบว่าอัดคลิปอยู่โชคดีนะครับเนี่ยก็ลองมาเล่นดูได้นะครับเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวเลยและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุดเหมืองแร่นั่นเองครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเฟี้ยวมากๆนะครับก็คือเราขุดแร่แค่วิเดียวเท่านั้นนะครับนี่เลยแล้วก็รอประมาณสัก3วินี่แหละนะหรือ2วินะผมว่านะนี่เลยนับ1 2 3ประมาณ3วินะ3วิขุดได้ครั้งหนึ่งนะครับโคตรเร็วนะนี่เลยไม่ต้องรอนะครับสำหรับวัยรุ่นใจร้อนนะครับนี่เลยนี่ไง2วิเหรอหรือ3วิวะ <laughs> กดได้โคตรเร็วนะครับก็คือพอเราตีแร่แล้วนะเราจะได้เศษเพชรฟ้าเพชรแดงมานะครับมันจะสุ่มให้เรานะไอ้เพชรฟ้าเพชรแดงพวกนี้ก็เอาไป craft อาวุธนะก็คือเอาไป craft ที่จุดเมื่อกี้แหละนะครับนี่เลยแร่ในเซิร์ฟนี้หาโคตรง่ายนะครับแต่ว่าเราจะต้องไป process ด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป process ด้วยนะครับและจุด process ก็จะอยู่ตรงตลาดเลยนะเราสามารถที่จะเปิด GPS แล้วก็มาที่นี่ได้นะครับพอเราได้แร่มาแล้วเราก็มา process ตรงนี้แหละนะครับนี่ก็ process ง่ายๆนะครับและในเซิร์ฟนี้มีงานมากมายเลยนะครับอัปเดตเรื่อยๆนะครับและงานในเซิร์ฟนี้นะครับนี่มันอาจจะเป็นงานเดิมๆนะครับแต่ว่ามันไม่เดิมแน่นอนนะครับไม่เหมือนกับเซิร์ฟอื่นเพราะว่าเรากดได้ตลอดเลยแบบนี้นะเก็บ1 2 3 4 5 6 7ว้าเราสามารถที่จะเก็บแอปเปิลหรือว่าเก็บอะไรก็ได้นะครับเป็นงานภายในเซิร์ฟนะครับเก็บได้แบบรัวๆแบบนี้เลยนะครับนี่สำหรับใครที่อยากจะเล่นงานง่ายๆแล้วก็เก็บเร็วๆนะครับเซิร์ฟนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่เลยผมน่าจะเก็บแอปเปิลได้เป็นโหลแล้วนะครับตอนนี้นะนี่กดแบบเร็วๆเลยนะครับแล้วก็ XP เข้ารัวๆนะครับนี่เล่นไปเล่นมานี่รวยเลยนะครับเนี่ยเซิร์ฟนี้ว้ารวยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะอัพเวลได้โคตรเร็วนะครับนี่ตอนนี้ผมอัพเวลมา1,400แล้วนะจะ1,500แล้วนี่ไง1,500แล้วนะครับถ้าครบ2,000นี่เวลขึ้นเลยนะครับเนี่ยว้าวอุ้ย เก็บจนกระเป๋าเต็มเลยว่ะ <laughs> เก็บแป๊บเดียวกระเป๋าเต็มเลยนะครับนี่ลองมาเล่นดูนะเซิร์ฟนี้ผมบอกได้เลยว่าเราต้องหาตังค์ได้เร็วมากๆเลยนะครับและจุดต่อไปก็จะเป็นงานเก็บหอยนะครับอาจจะดูธรรมดานะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้มันไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนี่เลยตอนที่เราเก็บหอย เก็บได้แบบรัวๆแบบนี้เลยนะครับคุณเคยเห็นที่เซิร์ฟไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เก็บได้แบบรัวๆและแน่นอนนะครับเราสามารถที่จะเก็บได้จนกระเป๋าของเราเต็มเลยนะครับนี่ก็คือไอ้หอยนะมันจะอยู่ในกระเป๋าเรามันเยอะนะนี่เลยเก็บได้แบบรัวๆนะส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะครับแล้วก็ชอบเซิร์ฟที่เล่นง่ายแบบนี้นะครับลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับนี่ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมนี่เก็บหอยแล้วรวยได้นะครับเซิร์ฟนี้นี่ไงอัปเกรดเป็นเลเวล2แล้วนะครับผมเนี่ยแป๊บเดียว ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม